สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับยายปีอีกกับเมนูแกงเห็ดรวมเนาะจ้า แกงเห็ดรวม ยายปีว่าสิใส่ลงถาดกะเอาใส่ถ้วยนี่ล่ะจ้า แกงเห็ดรวม เห็ดป่าบ้านเฮามาจากอุบล <coughs> มากินมาแซ่บนำยายปีเด้อ กะสิ <laughs> มีแหนมหมูแหนมเนื้อเนาะ ส้มหมูส้มเนื้อบ้านเฮานั่นแหละ ก็มาจากอุบลคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ยายปีกะเป็นเมนูที่บ่ได้เฮ็ดเองเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้อยู่บ้านผู้เดียวเฮ็ดเองกะสิ <laughs> บ่มีคนกินนำ ก็เลยเอาตามนี้ละทุกคน คันเมนูใดยายปีเฮ็ดเอง ยายปีก็บอกว่ายายปีเฮ็ดเองเนาะจ้าเนาะ เมนูนี้อยากกิน แต่ว่ากินอยู่ผู้เดียวก็เลยบ่เฮ็ดเนาะ แต่ว่าร้านค้าร้านนี้เพิ่นก็เฮ็ด ยายปีก็เป็นลูกค้าประจำเพิ่นคือกันล่ะจ้า ก็แซ่บคือกันจ้ะ แซ่บจ้ะแซ่บ บ่เอาพริกบ่เอาผักมาแกม เพราะว่าเพิ่นสิออกแกงเผ็ดแหน่จักหน่อย ยายปีก็เลยบ่เอาแกมจ้ะ บ่มีผักแกมเนาะ ก็เลยบ่มีผัก โอ้ บ้านเฮาเพิ่นห่อแหนม เพิ่นห่อแน่นอีหลีเนาะจ้ะเนาะ สิบ่หลวมคือในกรุงเทพฯเพิ่นเฮ็ด บ่ได้กิน เห็ดนี่ก็ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะ บ่ได้กินโดน เพราะบางครั้งคันยายปีสั่งซื้อจั่งซี้ก็บ่ได้ดังใจนำจ้ะพี่น้องจ๋า แกงใส่ผักติ้วเนาะจ้ะเนาะ ยายปีก็ได้ กินไปแล้วเสียงเงียบเด้เนาะ <laughs> เฮ็ดคลิปห่างหายไปหลายมื้อทุกคน ถ้าได้มีเมนูใดขึ้นมาแบบได้สลับสับเปลี่ยนกันแหน่ ยายปีก็เลยทันได้เฮ็ด เพราะว่าก็ย้านทุกคนเบื่อเนาะจ้ะเนาะ ข้าวติดมือ แต่ก็ยังดีกว่าตอนใหม่ๆ เนาะจ้ะเนาะ ใหม่ๆ ที่ยายปีถ่ายคลิปติดไปบ่เป็นเลยจ้ะ แกงถุงหนึ่งก็แพงเนาะจ้ะเนาะ แกงเห็ดบ้านเฮา เพราะเห็ดก็มาแพงจ้า พี่น้องจ๋า เห็ดก็มาแพง เข้าใจแม่ค้านำ แซ่บจ้ะทุกคน แซ่บหลาย กินบ่ปากบ่เว้า คนผู้น้อยกินน้อยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เบิ่งคลิปยายปีสิว่าตอลองตังแลงแท้เนาะ กินน้อยแต่ก็อยากเฮ็ดคลิป อยากมีช่องเจ้าของจ้ะทุกคน ก็เป็นกำลังแรงใจให้ยายปีนำเด้อจ้ะ เนื้อ ส้มเนื้อเพิ่นเฮ็ดแน่น สิกัดเบิดเลย ยายปีก็เลยบ่อยากกัดเบิดเพราะมันแน่นเนาะ ทางบ้านเฮาเพิ่นห่อเนื้อก็ห่อคักห่อแน่อีหลี เดี๋ยวเบิ่งน้อยๆ น่ะ คำน้อยๆ ซั่น บัดเนื้อเพิ่นแน่นคัก เข้าติดมือ อิ่มแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย คนผู้น้อยก็กินข้าวเกือบเบิดสองห่ออยู่เด้จ้ะ สองห่อนี่ก็หลายเติบเด้จ้ะ ยายปีก็อิ่มแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจ้า เจอกับยายปีใหม่ในคลิปหน้า ขอฝากช่องน้อยๆ ยายปีไว้ในเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า